คีบใส่รถตึบครับ เอาไปลงเตาครับ อันนี้วะ มาครับ ไปกันต่อครับผม นี่ครับ ฟันอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นแหละครับนี่ มาเบิ่งกันต่อครับ กับเจ้าจอห์นเดียร์ รุ่นเก่าครับ แข็งเป็นแข็งครับรุ่นนี้ ถ้าแมคโครเพิ่นมาจกตอให้ นี่ครับ มีตอไม้สัก พุ้นนะครับ ฮอดพุ้นแล้วครับ พุ้น ประมาณ 10 กว่าไร่คือเก่าครับ แปลงนี้ แปลงที่แล้วฟากพุ้นนะ 20 ไร่เรียบร้อยแล้วครับ ปียงยา เฮ็ดแปลนแล้ว แมคโครมาจกเอาบ่แพงครับ ไร่ละ 1,500 นี่นะครับ จกจกจกกองไว้ เดี๋ยวเราต้อมออกเองครับ เอาไปเบิ่งกันต่อครับ โอ้ ยุ้ม 2 บาทเบิดเลยครับ เจ้าของมันคีบเองเลยครับ อ้าว เขย่าหน่อยจักหน่อย เห็นว่า โอ้ เต็มกำคือเก่าครับ บรรยากาศอึมครึมครับมื้อนี้ ฝนตกของกระเซ้านี่ครับ ดินซุ่มๆ เลย ถมๆ ไว้นี่แหละครับ นี่ เอา พ้อกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ สิไปเอาฟืนขึ้นไม้ขึ้นรถก่อนครับ สิเอาฟืนลงเตาครับ เจ้าสิถ่ายภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกครับ คีบใส่รถ คีบใส่รถตึบครับ เอาไปลงเตาครับ ปล่อยแห้งนะครับ บ้าเบ๊เลย อ้าว ได้การครับ โอ้ เหยียบตองซักไปเลย ปลด นะครับ พอเที่ยวมาแต่ละเที่ยว ไปครับผม โอ้ย อีตึบเล่าได้การครับ เอาฟืนไปลงเตาแล้วครับ บ่ต้องแบกยากครับ รถคีบนุ่มกันเลยครับ แล้วไปจอดอยู่ปากทางหมดแล้วครับ ไปจนหมดแล้ว เพียงกองคนหมดแล้วครับ โอ้ แมงขี้สูดหลาย ตอมหัวเต็มหนึ่งครับ มันเป็นโกน ไม้โกน โอ้ย จวดขนาดครับ เอา เอา ไอ้เหยียบ โอ้ ได้การครับ เอาไปแก่อ้อย 2 ตันนี่ 3 ตันนี่สำบายเลยครับนี่ โยนลงเอา ไปจอดนับอีกก็ได้ครับ โอ้ วันนี้มันอยากเละนะ มีน้ำ รถคีบยันจมครับ เป้าเดียว อันนี้วะ ตั้งวะ แล้วนี่ แล้วเดี๋ยวนี่เนาะ ก็ได้ แล้วแต่ สิได้อยู่ มันจะเบียดเบียดเอานะ คุณนะครับ อยู่ลุ่มบุ อ่ะ จอดนี่นะครับ หน้าฝนครับ เละจักหน่อย ครับ ไปกันต่อครับผม แล้วก็จะมาในแต่ละเที่ยว คีบใส่รถตึบครับ โอ้ หล่นเลย ตอนหนึ่ง ที่มีช็อตเด็ดบ่เลย ติดลมด้วยนะครับ โอ้ย เต็มเลยครับ สามคีบ เต็มมายะ โอ้ สายไฟ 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 โอ้ย เกือบแล้วครับ ครับเละเทะ ไปครับผม DF 115นะครับโชเฟอร์มันครับ ไปบอกกันเต่าไปแล้วครับ เครื่องแท้เครื่อง115 110ยันมา115แรงครับเครื่องยันมา สบายสบายครับ ไม่เต็มกล่อง